สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Sek Food ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเล็บมือนางค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวขนมกันก่อนนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัมค่ะ แป้งมัน ห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ผสมแป้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นมะลิลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นค่ะ เราก็นำแป้งมากวนนะคะ ให้แป้งสุกแล้วก็มีความเหนียวค่ะ พอเรากวนแป้งจนสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็พักตัวแป้งของเราให้เย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาปั้นนะคะ แล้วก็ใส่ถาดแล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ ให้เย็นเลยนะคะ และอีกส่วนนะคะ ก็คือเป็นมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไปนึ่งให้ร้อนประมาณ ห้า นาที ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราก็สำหรับใส่ตัวขนมของเราค่ะ พอเราพักแป้งจนเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะแบ่งแป้งเป็นส่วนๆค่ะ เพื่อทำการนะคะ ผสมสีผสมอาหารนะคะ เราก็จะนำแป้งมานะคะ โรยลงที่ตัวแป้งด้วยนะคะ เวลาเราทำแบ่งแป้งจะทำให้แป้งของเราไม่ติดมือค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผสมสีผสมอาหารลงไปนะคะ สีละ สองถึงสาม หยดค่ะ จากนั้นเราก็ผสมสีให้เข้ากันกับแป้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งนะคะมาตัดนะคะ เราก็เอาแป้งนวลนะคะ วางลงที่ภาชนะของเราไว้ค่ะ เราใช้แป้งนวลเป็นแป้งมันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน จะได้ไม่ติดมือกับเราค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดแป้งนะคะ เป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นแท่งยาวๆค่ะ ตัดแป้งนะคะ เป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งนะคะ มาปั้นนะคะ เป็นคลึงเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆตัวขนมปลากริมนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำแป้งของเราค่ะลงไปต้มให้สุกนะคะ ค่ะ แป้งของเราก็ลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็แสดงว่าแป้งของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ตักตัวขนมของเรานะคะ มาใส่ในตัวมะพร้าวขูดของเราค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำตาลนะคะสำหรับโรยหน้าขนมของเรานะคะ เราใช้งาคั่วที่บุนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย เก้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเล็บมือนางค่ะ เราก็จะเสิร์ฟด้วยหัวกะทินะคะนำไปอุ่นเล็กน้อยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลสำหรับโรยหน้าขนมของเราค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ